พี่
อะไร
มาพอดีเลย อีเจ๊ เจ๊ลงไปหยิบน้ำให้กินหน่อยดีหิวน้ำคอแห้งมากเลย
อะไร แล้วไม่ลงไปอีก
ไปเอาให้หน่อย คอยดูนะทุกคนตันจะใช้มันจนมันรำคาญมาดูซิว่ามันจะมีความอดทนในการถูกใช้ มากสน้อยแค่ไหน นะฮะตอนนี้เป็นเวลาไม่ดึกมาก จริงๆตันหลับไปแล้วแหละ 3:40 จริงๆหลับไปแล้วเว้ย แต่มันมาเปิดไฟแล้วมันไปอาบน้ำไงมาแล้ว โอ้ยเหี้ย วางเลยวางเลยวางตรงนั้นแหละ
เอากินก็กิน
เออ เอ้ยเจ๊
อะไรอีก
เจ๊ลงไปเอามาม่าข้างล่างให้หน่อยดี
มาม่าไหนหล่อนจะเอาขึ้นมาทำไม
อยู่นั่น จะกินจะต้มกินอ่ะ
แล้วต้มกินอะไรตรงนี้ไม่ต้องไปข้างล่างแล้ว
ไม่ไป
โอ้ย
มึงชอบกวนกูดีนะจริงๆตันหลับไปแล้วทุกคน ตันหลับไปแล้วแล้วมัน เปิดไฟทุกดวงในห้องค่ะเพื่อที่ตัวมันจะไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำเงียบๆไม่ได้ มันไปอาบน้ำเงียบๆไม่ได้มันต้องให้อีฉัน ตื่นกับมันด้วยไม่รู้เป็นโรคขี้อะไรโรคจิต มันเป็นไรเนี่ย
อะค่ะมาม่าค่ะ
เอาวาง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 
เอาวันนี้แหละ
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊หยิบแก้วน้ำสีชมพูให้หน่อย
อะไร
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เจ๊เจ๊เจ๊
อะไรอีก
ฮะเอาลูกให้หน่อยคิดถึงลูก
อะไร จะมามีไหม
เฮ้ย เอามาเร็วๆลีลา
นี่ชื่อน้องจูเนียร์ ผมพาให้จูเนียร์ด้วย ตอนดีๆนะปีเตอร์
สัตว์เปลี่ยนชื่ออีกแล้วมึงเนี่ย เจ๊เจ๊เจ๊
อะไรอีกเรียกอยู่นั่นแหละ จะเอาอะไร
เอาขนมให้หน่อย
ขนมไหน
สีฟ้า
เอา อันเดียว
เจ๊เจ๊เจ๊
อะไรอีกอะไรก็เจ๊นี่ก็เจ๊นี่ก็เจ๊อะไรอะไรก็เจ๊นะฮะอะไรเนี่ยโวยวายแล้วเนี่ย ฮะ
เอาของให้หน่อย
หล่อนจะเอาอะไรฮะจะเอาอะไร
เอาช็อกโกแลต
ไม่บอกทีเดียว
มันเพิ่งอยากกิน
โอ้ย เอา เรียกอยู่นั่นแหละ เรียกเลยนะกันหนา แต่งหน้าก็ไม่จะแต่งที
เจ๊
อะไร
อีเจ๊
ว่าไง
ไปเซเว่นให้หน่อย
จะไปทำไม
อยากกินไอติม
โอ้ไม่อยากกินเลยไอติมตอนนี้ไม่ต้องกินแล้ว
จ้าง500
จะเอาอะไรไหม ฮะ เฮ้ยมาพอดีจะไปเซเว่นพอดีไง หล่อนจะเอาอะไรไหม จะเอาอะไรไหม
มึงเป็นอะไรเนี่ยวันนี้อยู่ๆก็แต่งเอาชุด
วันนี้อารมณ์ดี วันนี้เจ๊อารมณ์ดีไม่มีหรอกอารมณ์ดีเล่นผิดตรงไหนนะฮะเจ๊อารมณ์ดีโกรธใครไม่เป็น
เออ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 
เจ๊จะไม่หัวร้อนเดี๋ยวแบบ หน้าเหี่ยวเดี๋ยวมันจะไม่ฉวยเข้าใจด้วยใช้อะไรกันนะกันนะ
อืม
จะเอาอะไรไหมคะ จะเอาอะไร เอายังไม่เอาเนาะ
เอาพนักงานเซเว่น
ไม่ได้
พี่หยิบทิชชู่ให้หน่อยดี นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
แล้วอยู่ใกล้แค่นี้แล้วทำไมไม่หยิบเองเอ้า
มันไกลมันไกลเออ
อุ้ย หล่อนอย่างนี้ก็นักขนาดนี้ใช้อยู่นั่นแหละ
พี่
อะไร
หยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
ก็อยู่ใกล้แค่นั้นก็หยิบเอาสิ
หยิบให้หน่อยไม่ได้หรือไง
มึงเป็นง่อยหรือไง อะไร
พี่ หยิบแว่นตาให้หน่อย
ไหนลองหยิบดิลองหยิบดิ เอามอสระอือมาอยู่นี่เนี่ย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 แค่แตะเนี่ยเนี่ยแค่แตะเนี่ยแล้วก็หยิบแค่นั้นแหละใช้อะไรกันหนา ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลายครั้งหลายครั้งเดี๋ยวให้เจ๊
พี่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  พี่
อะไร
พี่ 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 พี่
อะไรกันหนามันจะอะไรกันได้กันหนาอะไรกันได้นะมันหลายครั้งแล้วนะมันหลายครั้งเจ๊ทนไม่ไหวแล้วนะฮะฮะนี่ใช้อยู่นั่นแหละโคตรชัก
กูคิดค่าเช่าชุดนอนนะบอกให้
ว่าไงคะ มันชุดของเจ๊ค่ะมันชุดของเจ๊เข้าใจไหม กินน้ำไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กิน
ไม่กิน ไม่กิน
ฮะฮะ ฮะ
มันอิ่มแล้ว
จะกินไหม
มันจะปวดฉี่ตอนกลางคืน
จะกินไหม
ไม่กิน เอาไปแช่คืนไปให้หน่อยไป
ใช้ไม่ใช่ หยิบมาเอานี่เอามาเอานี่เอามา เอามา เดี๋ยวก็แทงตูดเลย ลั่นฟาดลั่นฟาดลั่นฟาดเดี๋ยวก็เอวลั่นฟาดลั่นปัดลั่นฟาด หลายครั้งแล้ว อ๋อเดี๋ยว ไม่เรียกกันนะ
ไม่เรียกไม่เรียก พี่
อะไร อะไร